วันนี้ผมมี 99,000 เพชร rate เรนโงคุ 1% กูบอกแล้ว ขอโทษนะทุกคน ผมไม่ได้อยากเป็นคนดวงดีเลยครับ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ และอัปเดตใหม่นะครับผม Anime Vanguards ไหนๆก็ไหนๆละ ในเมื่อตู้นี้เป็นตู้ของดาบพิฆาตอสูรผมขออนุญาตกลายเป็นเซนิสึอายาอันตัวข้านั้นคือเซนิสึต่อมาใช้ปังใส่ฟ้า เซนิสึงบน้อย ถือว่าการอัปเดตครั้งนี้เป็นอัปเดตที่น่าสนใจนะผมชอบนะผมว่าดาบพิฆาตอสูรมันแบบมันเบียวมันโหดอยู่อะตอนเนี้ยมันมีอัปเดตใหม่ครับทุกคนมีอากาสะแล้วก็อุนซุยใช่ไหมแล้วก็มีเลนโงคุจริงๆอะผมอยากได้เลนโงคุสุดเว้ยแต่แม่งเสือกไม่อยู่ในตู้มันไปอยู่ไหนวะอุนซุยดีกว่าอิงกิตกูเสียเวลาในการเล่นตั้ง4ตามาบอกดีกว่าได้ยังไงเฮงซวยเลนโงคุ 1% 1% มันจะไปยากอะไรก่อนอิงกิต 0.75 4 รอบ 4 รอบ
สี่รอบ
It sucks playing the shit. ว้าวไม่ยากอะไรดูเพชรผมวันนี้ผมมี 99,000 เพชรกูโคตรรวยไหนดูนี่มีตัวอะไรบ้างทุกคนนี่ไงอุนซุยเชียโด 2.4% แล้วก็อากาสะ 48.7% นะผมแล้วก็มี ตัวอะไรวะหัวส้ม 12.5 ตัวอะไรอะรีเจนตัวตัดเลือดใหม่มันคือตัวอะไรทุกคนมันหัวเป็นกันนะคือมันเป็นฉลามหรือเป็นตัวอะไรวะมาฉลามอ๋อฉลามเชนซอแมนจริงเหรอมึงเอางี้เลยเหรอมึงเอาตรงๆงี้เลยหรืออะตอนเนี้ยถ้าพูดเลยนะเราไม่มีดาบพิฆาตอสูร3ตัวถูกไหมแล้วก็เราไม่มี secret ไอแวมไพร์แล้วเราก็ไม่มีเรนโงคุ5ตัววันนี้มาดูกันว่า 100,000 เพชรของใจร้าวจะได้ดาบพิฆาตอสูรกี่ตัวทุกคนครับหยิบดาบของคุณขึ้นมาเนสโกะฉันจะไม่ทำให้เธอต้องอยู่เดียวได้สายสัมพันธ์นี้จะไม่มีวันตัดขาดชีมีนิเตอร์เดโล ฟาดคามูลาแดนรูปแบบที่หนึ่งฟาดฟัน 100,000 เพชรใครคิดว่าใจร้าวจะสุ่มได้ไวกด1ใครว่าไม่ได้แน่นอนกด2ถ้าได้อักษรแต่ครั้งแรกอ่ะอย่าลืมนะบอกว่าผมดวงดีสุดในโลก เชอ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  จักรูจักรูจักรูจัก ฉันได้ซากุระแล้วในที่สุดตัวที่ผมรักที่สุดก็มาอยู่ในเกมนี้แล้ว ผมบอกเลยนะครับผมไม่อยากได้ดาบพิฆาตอสูรตัวไหนเลยผมอยากได้ซากุระดัตเตเบโย เจอไปซาโซริหมัดที่แรงที่สุดของฉันในหุ่นเชิดเย่โคตรไวโอเค โอเคสุ่มต่อเลยนะครับสักพักฟุกได้ secret ไอ้โอ้ซากุระ2ตัวอย่างนั้นเหรอ ใครที่กำลังเปิดเกมอยู่ตอนนี้ปิดซะมันแย่งดวงกูอย่าลืมนะครับทุกคนน้ำยา199นะครับเอาต้องจัดนะ ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย no ปิดแอนิเมชันคือยังไงวะ เฮ้ยมันก็ไม่ตื่นเต้นนะดิ เฮ้ย ไม่เล่าใจแล้วอะไม่เอา ผมชอบความรู้สึกที่ทุกคนกำลังแบบตื่นเต้นอะแล้วก็แบบเฮ้ยใจร้าวได้โคตรมีความสุข แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เนี่ยเฮ้ยเชื่อผมตู้รีไปอากาศายังอยู่ ตู้ใหม่อยู่แล้ว กูบอกแล้วว่าอากาศามันยังอยู่มันยังอยู่มันพร้อมจะชกพวกมึงไงมันพร้อมจะ ขยายวงแหวนเวทมันเอาจริง
บ้าหรือเปล่าวะชาย
กูน่ะข้างขึ้นที่3จำไว้ รับ <laughs> ไม่ได้ไอ้เหี้ยโคตรตึง <laughs> เฮ้ยแม่งมาที่เกมนี้แม่งเลือกกูจริงที่นี่ผมสุ่มประมาณ6รอบทุกคน6รอบกูได้อากาศะบ้าไปแล้วขอโทษนะทุกคนผมไม่ได้อยากเป็นคนดวงดีเลยครับ <laughs> บางทีวันนี้กว่าจะเห็น secret ก็ได้นะไปรอบนึงเผื่อได้คาสายตัวไงตีบวกดาว โอ้นี่ไอ้ฉลามใช่ไหมไอ้ที่โปจิมันขี่ใช่ป่ะเชซอแมนใช่ป่ะที่มันขี่อ่ะที่มันพักดีกับปีศาจเลื่อยป่ะใช่ป่ะ ว้าวว้าว โอเค ไปกันต่ออโลคาดถ้าดูอยู่มาเถอะ ID ของพี่เนี่ยมีแต่ตัวดีๆมีสาวเยอะนะมีซากุระด้วยนะไม่อยากอยู่ด้วยหรอ อันนี้ขั้นสุดท้ายละขอ30วิละทุกคน30วิตู้รีละ เชื่อผมปะนี่คือคำพูดของพระเจ้าอุนซุยอยู่ตัวกลาง
ใจตัวเอง
ว้าซาสึเกะมาทำอะไร no no เหี้ยซาสึเกะไอ้เชี่ยซาสึเกะโอ้ my god มาทำไมซาสึเกะแม่งกากโอ้ยเหี้ยผมไม่อยากได้เลยอ่ะมันกากอ่ะไม่เป็นไรเราอาจจะโชคดีทุกคนตอนนี้เราเพิ่งเสียไปแค่ 6,000 เพชรนะครับแค่ 6,000 เพชรเอง กำหนดลงปราณผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงไม่ได้แท้จริงแล้วสิ่งที่เราต้องใช้ปราณนั้นนั่นก็คือปราณเสียตั้งหากล่ะมาสุ่มให้มันชูดชาร์จกันหน่อยดีกว่า ขอแบบชูดชาร์จน้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย โอ้ไม่ โอ้ไม่
เงี้ย อาคาสะเก่งไหมยังเลยยังไม่ได้สุ่มเลยอ่ะหมายถึงว่ายังไม่ได้ต่อเลยนะอยากได้2ตัวก่อนอ่ะเฮ้ยมึงอยู่ไหนก่อนอย่างน้อยมึงเอาซาสึเกะมาให้กูก็ได้มามึงเอาซุนก็ได้เอาสักตัวหนึ่งมึงเอามาให้กูก่อนเร็วโดนลูกเพจบูลลี่เลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวละในเมื่อตัวนี้เป็นตัวใช้เสียงเราต้องใช้ตัวที่มีเสียงมาก ขอบคุณ10 บาทคุณต้านะครับดูจงมา นี่แหละตัวเนี้ยคือตัวที่มีเสียงเยอะที่สุดนะครับบ่นไม่หยุดเลย ไปอ่ะจบเปอร์
อย่ามาจับหนูนะ
จับไอ้หมาออกไป แดกหัวแม่ง
ให้รอบนึงให้รอบนึงถ้าไม่ได้กูจะเอามึงไปทิ้ง เฮ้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  ยาฮูโอเคตัวเงินตัวใหม่ชอปเปอร์สุดยอดเลยครับสุดยอดมากเลยครับเก่งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเคตอนนี้เรา legendary พอละพลังของแมวนี่แหละเราเอาแค่มันให้ได้ตัวใหม่แค่นั้นก็พอแล้ว
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพลังชอปเปอร์หรือเปล่าเมื่อกี้พลังแมวกูหรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ชอปเปอร์พลังชอปเปอร์ลูกชอปเปอร์พลังชอปเปอร์แหละพลังชอปเปอร์ไอ้เหี้ยสุดยอดเลยครับ
ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ ผมจะไปมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
อุ้ยสุดยอดนะทุกคนไอ้เหี้ยหลุด rate มาได้ยังไงก่อน 2% 2% แม่งมาอาหารเปียกหนึ่งลัง ไอ้เหี้ย แล้วผมใช้ 10,000 เพชร 10,000 เพชรได้2ตัวใหม่แล้ว คือประเด็นทั้งหมดนะคือไอตัว 20% แม่งไม่มาคือแม่งทะลุช่องมาเชี่ยคือแม่งอย่างเวอร์ไหนขออนุญาตดู เยโด ยหน้าแม่งโคตรอารมณ์จอหน้าแม่งอารมณ์จอจัดอารมณ์จอจัด เยโด เยโด ไอ้เหี้ยโคตรอันตรายผมว่านะตอนเนี้ยผมสัมผัสได้เว้ยเมาส์เนี่ยเลอะดวงแมวผมแล้วผมขายต่อครับใครสนใจเมาส์นี้นะ 5,000 บาทนะผมเอาไปเลยนะครับเป็นเมาส์ที่ดวงดีนะเปิด Roblox โชคดีแน่นอนเคยใช้ดวงตัวเองหรือเปล่าครับการที่คุณพูดอย่างนี้คุณหยามากนี่ ดูซะ ผมมันเป็นสัตว์ชั้นต่ำกว่าแมวครับผมขอโทษแมวเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดครับผมขอโทษครับผมมันเทียสว่างครับ เฮ้ยไอระบบอะไรอย่างเงี้ยแม่งดีมากทุกคนตัวใหม่นี่มันได้ตัวเดียวทุกคนมันได้กี่ตัว อ๋อ750อ๋อก็เยอะกว่านิดนึงดิอ๋อแต่มันแพงกว่าใช่ปะไหนอากาสะขอให้สมาธิของนายสิ เยโดกระโดดต่อยแบบรัวๆอ๋อมันต่อยแล้วมันหมุนอย่างนั้นเหรอใช่ปะไอ้ที่มันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนมันเป็นรัง KFC เหรอ อ๋อไอ้ท่าต่อยที่มันต่อยทะลุรอบตัวที่เมื่อกี้กูต่อยหน้าตัวเอง โอ้7,500ชี้ไม่ใช้อย่างเยอะ โอ้โห เฮ้ยมันใช้เยอะจังอะแล้วมันตันเวลอะไรวะเนี่ย โอ้ ไอ้เชี่ยมึงบ้าไปแล้ว ไหน โอเคท่าใหม่ แบบกระโดดกระโดดแล้วก็ต่อยอะอากาศะตอนนี้ส่วนใหญ่มันจะมี2ท่าใช่ป่ะสมมติว่าตอนนี้ท่ายังไม่อีโวนี่คือท่าที่สุดแล้วถูกไหม up speed ให้ตันก่อนแล้วครับตัวใหม่โอเค โอเค max ละดูดิ ปั๊บโอเคมาไหนขอเห็นอุนซุยเหมือนกันดิวะ เชโด เฮียโคตรเท่ เฮ้ยอุนซุยแม่งกากจังวะ Returning Slash นี่ปลาเป็นกงจักรนะปลากงจักรอากาศะมีท่าเหรอ เฮ้ย Disorder ว่ะ เย้โดเฮ้ยนี่มันท่าหลักมาเลยดิวะ เยโดเฮียท่าวงแหวนมาได้ปะเฮ้ยทุกคนผมว่ามันก็เก่งดิมันก็ดูตีแรงดีนะ เชียแล้วอุนซุยมีอีกปะ อุนซุยมีแค่2โอเคสมมติต้องไปอีโว เชียโคตรโหดโคตรอันตรายอันนี้ถ้าเราเคลียร์เร็วมันก็ออกมาเร็วใช่ไหม จริงอากาศะก็ต่อยตายหมดแล้วนะอ๋อเลือดมันเยอะแล้วนี่ว่า ดูดิอากาศะมันก็เฟี้ยวอยู่นะเจโด ผมว่าต้องต่อยลาดไว้เหมือนต่อยแบบตัวที่ออกมาแน่ๆ เฮ้ยมันเท่นะทุกคนมันเท่นะทำไมมันไม่เก่งวะอ๋อมันไม่มีท่าตีรอบตัวอะไรงี้ป่ะมันก็เลยไม่เก่งไง ไหนออร่าอากาศะคืออะไร Reduce time of status คืออะไรวะทุกคนผมอ่านไม่เข้าใจวะแล้วเรนโงคุอ๋อไออุนซุยออร่าหลบเหรอแล้วมันจะหลบใครวะทุกคน อ๋อหลบสตันบอลได้ จงตื่น เรียบร้อยครับ เฮ้ยเราจะได้เรนโงคุเลยหรือไม่โอเคไม่มี